ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda CBR หกร้อย ดับเบิล อาร์ รถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตเครื่องยนต์สี่สูบเรียง หกร้อย ซีซี ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา โดยทุกคนต้องการทราบว่า Honda CBR หกร้อย ดับเบิล อาร์ นั้นจะมีโอกาสกลับมาแจ้งเกิดผลิตใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือไม่ หลังจากในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา Honda ได้ยกเลิกการผลิตไปในปี สองพันสิบแปด และเลิกจำหน่ายในทวีปยุโรปเพราะว่าไม่ผ่านมาตรฐานมลพิษของยูโรโฟร์นั่นเองครับ ถัดมาในปี สองพันสิบเก้า ก็คือปีนี้ Honda ยกเลิกการจำหน่าย ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ ทุกประเทศทั่วโลก ถ้าจะมีขายก็คงเป็นตัวเลขของสต็อกเก่าที่ยังคงค้างค้างอยู่ หลายคนก็เป็นห่วงครับว่า Honda จะเลิกการผลิตไปอย่างถาวรหรือไม่ จึงสอบถามกันเข้ามาครับว่าสรุปแล้ว ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ จะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ที่งาน อีคมา Show สองพันสิบเก้า หรือไม่ คำตอบในเรื่องนี้ณชั่วโมงนี้ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า กระแสข่าวของ ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบ นั้นยังไม่เกิดขึ้นในเวลานี้ครับ ถ้าเปรียบเทียบระหว่าง ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ กับ ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ ตัวใหม่ ปรากฏว่ากระแสข่าวนั้นเทไปที่ ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ มากกว่า ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ ครับ โดยปกติแล้วนะครับ Honda จะไม่เปิดตัว ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ ชนกันกับ ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ เพราะฉะนั้นถ้าในปลายปีนี้จะมีคิวการเปิดตัวของ ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ ก็หมายความว่า ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ นั้นต้องรอไปปีหน้า อย่างไรก็ตาม ผมได้ตรวจสอบข้อมูลไปที่ California Air Resources Board หรือคณะกรรมการทรัพยากรอากาศแคลิฟอร์เนีย ประเทศอเมริกา ก็ปรากฏว่าทาง Honda นั้นได้มีการยื่นตรวจสอบค่าไอเสียของ ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ โมเดลปี สองพันสิบเก้า โดยมีการระบุอย่างชัดเจนนะครับว่ารุ่น ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ และ ซี บี อาร์ หกร้อย อาร์ เอ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ซี ซี รหัสเครื่องยนต์เปลี่ยนจากโมเดล J เป็นโมเดล K โดยระบุปีอย่างชัดเจนว่าเป็นปี สองพันสิบเก้า คำถามก็เกิดขึ้นว่าก็ในเมื่อ ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ ปี สองพันสิบเก้า นั้นไม่ได้มีจำหน่ายในทั่วโลก แต่มีการทดสอบค่าไอเสียโมเดลปี สองพันสิบเก้า หมายความว่าอย่างไร รวมถึงการเปลี่ยนแปลงรหัสสายการผลิตของเครื่องยนต์จากโมเดล J เป็นโมเดล K นั้นก็หมายความว่าเป็นเครื่องยนต์ชุดใหม่ ซึ่งไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นเครื่องยนต์ชุดเดิมปรับปรุงใหม่หรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งบล็อกเครื่องยนต์ โดยเครื่องยนต์ชุดใหม่นี้มีการตรวจสอบพิเศษก็คือเรื่องของระบบ อี วี เอ พี นั่นก็คือระบบการเก็บกักไอระเหยของน้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆในรถมอเตอร์ไซค์ต้องมีการบำบัดและเก็บกักเอาไว้ ไม่ปล่อยออกไปสู่บรรยากาศภายนอก รวมถึงมีการตรวจสอบ โอ ทู Sensor ตัวใหม่ และก็รวมถึง Three-way Catalytic นอกจากนี้แล้วยังมีการตรวจสอบเรื่องของ Secondary Air System เพราะฉะนั้นการตรวจสอบเครื่องยนต์ดังกล่าวเป็นการระบุอย่างชัดเจนแล้วว่า Honda ไม่ได้เลิกการผลิต ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ แบบถาวร กำลังเตรียมแผนพัฒนาเครื่องยนต์ชุดใหม่ให้กับ ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ ในปี สองพันยี่สิบ หรือว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีต่อๆไป แฟนๆ Honda หลายคนบ่นกันเข้ามาครับว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีมานี้ Honda ปล่อยให้คู่แข่งขันอย่าง Yamaha YZF-R หก รวมถึง Kawasaki แซด เอ็กซ์ หก อาร์ รุ่นใหม่ โดดเด่นอยู่เพียง สอง ค่าย ก็เลยอดเป็นห่วงไม่ได้ครับว่า Honda นั้นจะยังมี ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ อยู่ต่อไปหรือไม่ วันนี้คำตอบก็คือมีต่อไปแน่นอนครับ เพียงแต่ว่าจะมาปลายปีนี้หรือว่าปลายปีหน้า ขณะนี้ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ของ Kawasaki นั้นมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาที ขณะที่ YZF-R หก มี หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่วน ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ ปีเก่าก็คือปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาที จะเห็นว่าตัวเลขนั้นใกล้เคียงกับ Yamaha แต่อย่าลืมนะครับว่า อาร์ หก นั้นมีการปรับแรงม้าไปแล้วครั้งหนึ่งในการผ่านมาตรฐาน Euro โฟร์ แต่ Honda นั้นยังคงเป็นมาตรฐานเก่าก็คือ Euro สาม ซึ่งภายหลังการปรับค่าไอเสียใหม่ของ ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ ในครั้งนี้ จะมีแรงม้าลดลงเท่าไหร่ มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ